เรียกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณผู้ชมก็เป็นการปราศรัยใหญ่ของหลายๆพรรคเลยเนี่ยรวมถึงพรรคก้าวไกลด้วยครับด้อมส้มจำนวนมากครับเดินทางมาร่วมรับฟังปราศรัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพครับคุณผู้ชมขณะที่เมื่อคืนเนี่ยนะฮะแฮชแท็กของพิธาเนี่ยก็พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันทีครับคุณผู้ชมแล้วก็บอกเลยว่าโอ้โหทั้งสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยนะฮะดอกส้มเนี่ยนะฮะบานสะพรั่งเลยเนี่ยทั้งในฮอลล์แล้วก็สนามกีฬาด้วยครับคุณผู้ชม เวทีปราศรัยสุดท้ายของพรรคก้าวไกลก่อนที่จะเข้าคูหาเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยนะฮะอาคารกีฬาเวทหนึ่งสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพครับมีประชาชนเนี่ยหลายหมื่นคนครับมาร่วมฟังปราศรัยกันอย่างคึกคักพร้อมกับสวมเสื้อสีส้มแล้วก็มากันเป็นจำนวนมากด้วยละฮะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนะฮะหลายคนอาจจะเห็นเบื้องหน้าเท่านั้นนะฮะหลายคนอาจจะยังไม่เห็นเบื้องหลังก่อนที่คุณพิธาเนี่ยนะจะปรากฏตัวบนเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับนี่แหละฮะคลิปนี้ครับคุณผู้ชมเป็นคลิปก่อนที่คุณพิธาเนี่ยจะขึ้นไปปราศัยนะครับบนเวทีใหญ่ของพรรคก้าวไกลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับบอกเลยว่าหน้าผมจัดเต็มนะครับเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยมาแน่นเลยครับคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยก็มีการแต่งหน้าด้วยเซ็ตผมด้วยเรียกว่าเป็นดาราท่านหนึ่งเลยแหละครับก่อนที่จะขึ้นไปพบปะกับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะขอคะแนนเสียงจากด้อมสีส้มนะฮะแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับหลังจากที่ขึ้นไปเนี่ยเสียงปรบมือดังกระหึ่มเลยครับคุณผู้ชมทั้งในฮอลล์แล้วก็นอกสนามกีฬาด้วยนะฮะก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะฮะในการปราศรัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับคุณผู้ชมล่าสุดครับคุณผู้ชมหลังจากจบการปราศรัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะคุณพิธาเองก็ได้มีการลง อินสตาแกรม ครับซึ่งเป็นภาพคู่กับลูกสาวน้องพิพิมนั่นเองครับคุณผู้ชมที่เมื่อคืนเนี่ยช่วงท้ายของการปราศรัยเนี่ยน้องพิพิมเองเนี่ยก็ปรากฏตัวบนเวทีกับคุณพ่ออีกด้วยนะฮะโดยคุณพิธาเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นลง อินสตาแกรม บอกว่าเลือกเพื่อไปสู่อนาคตเพื่อวนกลับไปหาอดีตท่ามกลางแฟนๆเนี่ยนะฮะก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายรวมถึงคนในวงการบันเทิงด้วยครับคุณผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์ใน อินสตาแกรม ของคุณพิธานั่นเองฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งโพสต์ต่อกันนะครับบอกว่าการปราศรัยครั้งสุดท้ายอาจจะจบลงแต่การเดินทางใหม่เพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นภาพของคุณพิธาที่อยู่บนเวทีกำลังปราศัยกับพี่น้องประชาชนอยู่นั่นเองครับ